OMG เอฟเฟกต์ไฟพุ่งใส่ไอดอลหนุ่มกลางเวทีทำช็อกทั้งคอนเสิร์ต ในฟอรัมออนไลน์ชาวเน็ตรู้สึกงุนงงกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นระหว่างการแสดงคอนเสิร์ตของเทรเชอร์ ที่กรุงเทพมหานคร ในช่วงหนึ่งของการแสดงเอฟเฟกต์ไฟจากเครื่องจักรที่พ่นไฟออกมาเป็นระยะระยะ เกือบไหม้แจยอกซึ่งยืนอยู่ข้างเสา หลังจากสัมผัสกับไฟอย่างใกล้ชิด เขาและสมาชิกคนอื่นๆของเทรเชอร์ ถูกมองว่ากำลังตรวจสอบว่ามีเปลวไฟหลงเหลืออยู่บนเสื้อผ้าของเขาหรือไม่ ต่อมา แจยอกได้สื่อสารกับแฟนๆว่าเขาทาครีมที่มือและบอกว่าไม่มีปัญหาใดๆในตอนนี้ โชคดีที่ดูเหมือนแจยอกจะรอดพ้นจากอาการบาดเจ็บร้ายแรง แต่ถูกเห็นว่าสวมผ้าพันแผลขนาดใหญ่ที่มือขวาระหว่างปรากฏตัวครั้งต่อไป ชาวเน็ตแสดงความตกใจและแสดงปฏิกิริยาเช่น พวกเขาต้องระวังเอฟเฟกต์ไฟให้มาก อะไรวะ พระเจ้าช่วยแฟนๆผู้ชมต้องตกใจมากแน่ๆ สมาชิกก็ดูตกใจเหมือนกัน นี่มันอันตรายสุดๆ บ้าอะไรเนี่ยดูอันตรายจัง ดูว่าสมาชิกคนอื่นๆพยายามคลายความตึงเครียดหลังจากเหตุการณ์นั้นอย่างไร พวกเขาต้องตกใจมากแน่ๆ สิ่งนี้อาจนำไปสู่การเผาไหม้ในระดับสูง ฉันเพิ่งจินตนาการว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นบนเวที มันเหมือนฝันร้าย พวกเขาช่วยหยุดใช้ไฟจริงได้ไหม ไม่น่าเชื่อว่าเป็นไฟจริงๆ